สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะ มาแกะกล่อง นี่ แต่ขอสารภาพก่อนแอบเปิดแล้ว เพราะว่าเขาส่งมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละ แล้วก็อันนี้ผ่านมาวันนี้วันศุกร์นะคะมะนาเพิ่งได้มามีเวลาก็คือว่าเรื่องของเรื่องคือมะนาสั่งเจ้านี่มา เมล็ดพันธุ์มอนสเตอร่าไจแอนท์ สั่งมา 10 เมล็ดนะคะ ในราคาเม็ดละ 15 บาท ก็คือในซองนี้ 150 บาทมะนาสั่งซื้อมา 10 เม็ดนะคะ แล้วก็ วันนี้มะนาก็จะเอาเขามาลงกระถางเพาะชำนะ โดยที่เขาก็จะมี วิธีการมาให้ เขาก็จะมีวิธีการปลูกมาให้ด้วยว่าเราควรจะปลูกอย่างไรแบบไหนนะคะ แล้วก็ วิธีการดูแลเขาในช่วงที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยเราจะดูแลเขายังไง เขาก็จะมีวิธีการมาให้ด้วย ก็เดี๋ยววันนี้มะนาจะลองมาทำตามวิธีการที่เขาบอก ตามนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าต้นมอนสเตอร่าไจแอนท์ของมะนานะ อันนี้แล้วที่สำคัญเขาบอกว่ามันด่างด้วยนะ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะว่ามันจะด่างจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพาะกันเลยจ้า สำหรับวิธีการเพาะของมะนาววันนี้มะนาวจะใช้แก้ว โยเกิร์ตเป็นแก้วเพาะนะคะ มันทั้งหมด 10 เมล็ดมะนาวก็เตรียมมาทั้งหมด 10 ใบ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย วิธีการเขาบอกว่าให้ใช้เมล็ดมันเป็นเมล็ดสดอยู่แล้ว ปลูกได้เลยไม่ต้องแช่น้ำ ใช้กาบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวนะคะ แช่น้ำไว้1คืนเพื่อให้ดูดน้ำ แล้วก็เริ่มปลูกได้เลย ก็คือว่ามะนาจะใช้ วันนี้มะนาจะใช้ไม่ได้ใช้กากมะพร้าวนะคะมะนาจะใช้นี่ มะนาจะใช้อันนี้ค่ะ มะนาจะใช้พีทมอสนะคะ พีทมอสใส่ไว้นะ จะลองพีทมอสสัก5แก้วดีกว่า แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นขุยมะพร้าว เดี๋ยวจะเอาพีทมอสไว้สัก5แก้ว เขาบอกว่าให้เหลือด้านบนไว้เศษ1/4เศษ1/4ของ กระถางเพาะก็น่าจะประมาณนี้แหละ อันนี้ขอใช้พีทมอส5แก้ว โอเค อันนี้มะนาวเตรียมพีทมอสไว้5แก้วนะคะสำหรับ5เมล็ด ก็เดี๋ยวจะใช้พีทมอส5แก้ว แล้วก็ขุยมะพร้าวสับอีกสัก5แก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนมันเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันนะ เดี๋ยว อันนี้เป็นเมล็ดมอนสเตอร่าไจแอนท์ เทเนียว อุ้ยเขามีตุ่มงอกออกมาแล้ว เขาการันตีนะว่าขึ้นทุกเม็ดนะ นี่ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เม็ด อุ้ยได้แถมมา1เม็ดเหรอ เอาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เม็ดพอดี โอเค 10 เม็ดพอดีค่ะ งั้นก็เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะ วางเมล็ดไปบน นี้เลย แต่ดูแล้วเหมือนเขาจะเริ่มงอกแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่อยากจะลุ้นคือเขาบอกว่ามันด่างอะไม่รู้ว่ามันจะด่าง จริงอย่างที่เขา บอกมาหรือเปล่า ถ้าด่างจริงเดี๋ยวมะนาวจะมาบอกว่ามะนาวสั่งมาจากที่ไหน เอาไม่เอา เอาอันนี้ เอาเสร็จก็ได้ เสร็จแล้วเอากลบหน้า โรย เอาพีทมอสโรยกลบ ชุบชุบชุบไม่ต้องหนามาก เสร็จแล้วรดน้ำให้เปียก แต่ว่าห้ามแฉะนะ เขาบอกมาแบบนี้ พอ นี่กบอีกหน่อย จุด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  โอเค เสร็จไปแล้ว5ต้น อันนี้ใช้เป็นพีทมอส ลบไปก่อน อันนี้มะนาวก็ไปเตรียมขุยมะพร้าวมาแล้วนะคะ อีก5แก้วนะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงปลูกกันเลย ทำแบบเมื่อกี้เลย วางเขาลงไป แต่อันนี้ดูแล้วไม่น่าจะรอดอะ ก็มาลองลุ้นดู อุ๊ปส์ เสร็จแล้วก็ให้โรยหน้า เล็กน้อย ขอเอาพีทมอสโรยหน้าดีกว่า จากนั้น รดน้ำแค่พอแฉะ แค่พอให้เปียก แค่พอให้เปียกไม่ให้เขาแฉะ มาก แล้วก็ ไม่ต้องรด เดี๋ยวมะนาวก็จะเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องรดน้ำทุกวัน แต่ถ้ามันแห้งก็ให้รดเพิ่มแค่พอให้เปียกแต่ห้ามแฉะ 1-2 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ รอ7วันรากงอก 1 เดือนใบแรกเริ่มมา อ่ะ วันนี้วันที่ 30 ก็อีก1เดือนก็คือประมาณวันที่30 พฤศจิกายน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ต้นมอนสเตอร่าไจแอนท์ของมะนาที่ สั่งมาทางอินเทอร์เน็ตเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็เขาก็เคลมมาด้วยว่ามันเป็นใบด่างนะ มะนาวเพาะได้ทั้งหมด 10 กระถาง 10 ต้นนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าทั้ง 10 ต้นนี้ มันจะเติบโตขึ้นมาเป็นมอนสเตอร่าไจแอนท์ให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมกันในคลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้มะนาวไปก่อนนะ สวัสดีจ้า